ทะเลหวานน้ำตาลถมเกลือขุดภาพเทียบชัดๆไม่ใช่รูปคู่แต่รู้ว่าทริปเดียวกันแน่ๆไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนเพราะโควิด สิบเก้า ระบาดหนักงานนี้นางเอกซุปตาเบลล่าราณีแคมเปญเลยขอเที่ยวทิปด้วยการงัดภาพจากทริปทะเลมาโพสต์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว แอทเบลล่าแคมเปญให้เหล่าแฟนคลับได้ชมกันซึ่งก็มีอยู่ภาพหนึ่งที่เจ้าตัวอวดหุ่นในชุดทูพีซหลายคนต่างเสียดายที่เป็นภาพย้อนแสงแต่จะมืดหรือจะสว่างความสวยก็ทะลุออกมาเพราะหวานใจอย่างพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศมาคอนเฟิร์มเองว่าสวยจนแฟนๆแห่แซวกันยกใหญ่ไม่เพียงเท่านั้นเหล่าแฟนๆยังสรรหาขุดภาพเก่ามาเทียบชัดๆปรากฏว่าหนุ่มเวียร์ก็มีภาพที่หลายคนฟันธงว่าทริปเดียวกันแน่ๆโดยอินสตาแกรม แอท แอลล่า ดอท ศูนย์แปดสองห้าหนึ่งเก้า ก็ได้โพสต์ภาพดังกล่าวเขียนแคปชั่นไว้ว่าถึงแม้จะไม่ใช่รูปคู่แต่เป็นภาพพระอาทิตย์ตกยามเย็นสุดจะโรแมนติกนะเกาะเต่ามีแต่เราสองคนผลัดกันเป็นนายแบบนางแบบเขินกันบ้างไหมยังวนอยู่ทริปเกาะเต่ามีเราสองคนดูไปเขินไปฟินยาวๆไปวิวสวยแบบสวยหล่อทะเลก็หวานหวานน้ำตาลเรียกพี่ฟินกว่าละครก็คู่นี้แหละไม่หวือหวาเรื่อยๆเป็นไปตามธรรมชาติขอขอบคุณภาพจาก ไอ จี แอท เบลล่าแคมเปญ แอท เวีย หนึ่งเก้า แอท แอลล่า ดอท ศูนย์แปดสองห้าหนึ่งเก้า ภาพและแหล่งข้อมูลข่าว The Bangkok Insight ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ